คุณรู้เปล่าว่าถ้าการกินน้ำตาลเยอะเกินไป มันสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันได้ ถ้าเรากินเยอะเกินไปนะ
อ่า
น้ำตาลมันไม่ดี
อืม
แต่ถ้าอยากกินน้ำหวานเอาตัวนี้ไปกิน
ก็ผมชอบหวานน่ะ
ไอ้นะ
ผมชอบหวานหวาน
มันเสี่ยงต่อการเป็นพวกหลาย ๆ อย่างไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีน้ำตาลเลยนะ
อ่า
เป็นรสชาติยูสุหวานเปรี้ยวด้วย
อืม
ช่วงนี้อากาศแม่งร้อน
ใช่
ใครที่แบบว่ากำลังมองหาน้ำหวานแบบใส่กับน้ำเปล่าแบบนี้จบเลยนะ
อ่าฮะ
แนะนำส้มยูสุอร่อยเลย
น้ำเปล่าคืออุณหภูมิห้องเนี่ยนะ
ใช่ น้ำเย็นก็ได้
จริงเหรอ
เพราะว่าเราไม่มีน้ำแข็งไง
อ่าฮะ
เราเลยใช้น้ำธรรมดา
คือกินง่ายที่สุด
กินง่าย หรือว่าจะใส่กับตัวกาแฟดำก็ได้
มาลองไหม อุ้ย กินดี
อันนี้เป็นส้มยูสุนะ
สดชื่นเปรี้ยว
คือว่าหวานเปรี้ยว
อุ้ยอย่างนี้ พี่วิทย์ว่าน้ำแข็งหน่อยอร่อยเลย
ใส่กับน้ำเย็นๆอร่อยแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าจะให้แบบสดชื่นมากขึ้นนะ เอาไปกินกับโซดา
อืมอืม
หรือว่าจะกินกับกาแฟดำก็ได้
อืม
ตัวนี้นะผมสั่งซื้อตัวนี้0แคลครับ ในตะกร้ามีให้เลือกอีก30 รสชาติเลยครับ
จัดไปตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือครับ